ตอนเขาไปหลอบธมิตรคือถือว่าเป็นหลอบโมเดลภาษาันะเนาะหลอบโมเดลก็คือเอสหนึ่งเขาก็แจกกาแฟกันเนาะทุกแขวงก็แจกกาแฟกันหมดเลยแต่ว่าเขาก็ฝากไว้แล้วว่ารอบนี้มันจะเป็นจังไให้ท่านเบื้องตามเงินไขกันแล้วกันทุกท่านเนาะเบิ้งตามระเบียบตามขั้นตามตอนกันแล้วกันเนาะแล้วท่านเบิ้งตามเงินไขแต่เขาจะคุยกันมือนีแหละว่าขั้นตอนเป็นจังไงรายละเอียดเป็นจังไงกันเขาก็คุยกันอ่ะโอเคเบิ้งเต็มเลือกฐานเนาะเห็นเป็นคอ เป็นขอเป็นขันเป็นต้อนเขาจะขับเคลื่อนในหูแบบใดแล Lock ้วการมีค้าน้ำผ่าอีหย <im> ังเน่น้องไฮทันเขาจะหูแบบตรงนี้เขาสู้เรื่องเหล้าทูรกิจแต่เขาจะคุยกันพร้อมเนาะท่านเนาะผอมเนาะถ้าพร้อมยังมือโอเคเน่ยังมือโอเคเน่โอเคเอ้ยบอด้เคาะดโดนอะไรเนี่ยก็ดิบอดี้คอรเคาะ์ซิบบถืออลไรยังปะทุกท่านโอเคตอนนี้เขามาบอกเรื่องการขับเคลื่อนงานทุกท่านเนาะที่เขาจะเดินไปนํากันคือยังเผ็ดมืองเหล้าคนนี้ทุกท่าน เฮาขับเคลื่อนงานนี่ใส่อยู่สามแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนแมว่าแมีนอ่ะสามแผนการขับเคลื่อนงานเนาะเฮาจะขับเคลื่อนอ่าสามแผนเคียงคู่กันไปแผนที่หนึ่งเป็นแผนเงินแผนเงินมมกกาว่าแผนจ่ายเงินโบนัสต่างๆให้กับสมาชิกนั่นแหละจะมีแผนเงินจ่ายอยู่สองระบบเนาะมีระบบรายวันกับระบบรายอาทิตย์เนาะแต่เนาะสองในแผนแผนงานเนาะแผนงานมมกกาว่าเฮาจะออกตารางรวมกันเนาะก็คือก็คือแผนงานนีคือหกเอสแหละทุกท่าน แผนงานเขาคือหกเอสทุกท่านแต่เขาจะเน้นเอสหนึ่งเอสสองเอสสามก่อนเดอ้อเอสหนึ่งเอสสองก่อนแหละท่านผิดนะแต่ว่าเอสสามมากกว่าแง่ๆเข้าไปหน่นอเนาะอันนี้คือแผนงานทุนกท่านเนาะซิมี่จ่แผนเงินแผนรวยรวยๆ,ๆนะแผนบริษัทจะซื้อบริษัททกท่านคันมัมีแผนงานเฮ็ดนด้วกันชิรวยแต่อะไรมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่ามันมีงานเนี่ยมันซิมีเงินมาทางไหนหลักการง่ายงนะส่ะนั้นเขาต้องมีแผนงานรวมกันและแผนขอ้อที่สามก็คือต้องมีแผนคน แผนคนหมายความว่าเวลาเขาสางทีมไปคนเขาตรงอยู่คนเขาตรงเกิดเนาะเกิดทั้งไล่ได้แล้วก็เกิดเทั่งคว่ำเกาหนาอันนี้คืออันว่าแผนคนที่เขาจะปั่นเครื่องคู่กันไปฉะนั้นแผนคนกับหมายความเขาจะปั่นผู้นําตามระรับขันทีระบบบิษัทเขากําหนดไว้เนาะฉะนั้นเขาเขาจะเดินเครื่องคู่กันอยูสามอย่างนี้ทุกท่านท่านจือเด้อเพราะว่าท่านต้องไปบอกต่อให้ได้ดีว่าเออเพรของเราเขาเหตุยังไดเขาขับเลื่อนจังไงนะเขาเดินยังไดทุกท่านฉะนั้นเขาต้องวางแผนให้ถึง ถือจุดถือจำถือขันถือต้อเนาะฉะนั้นต้องขับเคลื่อนมีแผนเงินแผนงานแล้วก็แผนคนเนาะแผนเงินแผนงานแล้วก็แผนคนแผนเงินคือแผนจ่ายโบนัสสองระบบเนาะมีแผนรายวันและแผนรายอาทิตย์เนาะแผนงานก็คือฮกเอสดหลายงานเนาะถ้าโบเดินฮกเอสน้ำกันก็เป็นโบซัดโบเฮดน้ำไหลจำคนนี้ก็แล้วกันอ่ะจำคนนี้ก็แล้วกันเขาว่าโบซัดโบเฮดน้ำไหมคุณว่า บริษัทบริได้ออกแผนงานห่วมกับท่านนี่เพราะท่านบริได้ขับเคลื่อนระบบกฮุกเอสนำกันเพราะว่าบริษัทพลาดแต่เหตุฮุกเอสเท่ทาน,นั้นถ้านอ,อกจากฮุกเอสเนี่ยบริษัทบริได้เฮ็ดนุ่ให้เข้าใจตัวนี้กันแล้วกันเนาะมันเป็นนาวิกยักษ์ที่วมกันเนาะและแผนคนก็คือเขาต้องปั่นผู้นำนนเนี่ยตามะระดับขันให้เขาอยู่นำ้ำเข่ากล่าวไปนำกันเป็นระบบเป็นขัดเป็นตอนเนาะกจาเนาะอันนี้คือว่าวถึงถึงสามแผนยุทธศาสตร์ที่เราจะขับเคลื่อนในเหตุบางเหล่านี้โอเคเนาะสิเนาะเข้าใจเนาะว่าสามแผนจดประโยชน์ทันเวลาท่านไปบอกสมาชิกท่านก็บอกกแแบบเดียวันหละ เว้เขาขับเขื่อนอยู่3แผนเด้อแผนเงินคือแผนจ่ายเงินโบนัสต่างๆแหละเนาะมี2ระบบจ่ายทั้งรายวันรายอาทิตย์นะร่วมกันสามสิบสองทางเนาะส่วนแผนงานกะโฮกเอสเอสหนึ่งเอสสองเอสสามเอสสี่เอสห้าเอสหกแต่เพื่อจะขับเขื่อนเอสหนึ่งเอสสองนีก่อนหลักดึงเขาสู่เอสสามเอสสี่ไปตามขันตามตอนส่วนแผนคนเขากระเจ้างแผนปั่นคนนั้นให้เขามีรายได้ให้เขาอยู่น้ำเข้าให้เขากาวนาให้เขาขึ้นตำแหน่งขันแต่ละขันแบบทุกคนต่างคนต่างได นี่คือป่าไม้ของเฮ้าเนาะสามแผนยุทธศาสตร์ฉะนั้นคือ,อยังแผนเงินนี้เนาะแผนเงินเนี่ยคือเป็นแผนจ่ายโบนัส2ระบบให้ท่านเข้าใจาเดอ้อรวมรายได้ทั้งหมดถึง3าทางปลว่าจ่ายอยู่2ระบบระบบจะได้ทันเบื่องตัวนี้เนาะก็คือรายได้ลักลักส2ทางไงเนาะก็คือ1กําไรขายย่อยท่านก็ับไปซื้อขายปกติไปแล้วท่เฮาสิเฮ็ดอันนี้ถือว่าบรวมในระบบกันแล้วกันอะแต่ส่วนโบนัสนี่มันจะมีอยู่4แบบใหญ่เลย,เลยโบนัสเนาะมันจะมีโบนัสยังไง มันจะมีโบนัสสางทีเป็นรายวันโบนัสบริหารทีมรายอาทิตโบนัสแนะนำาสมามิกโบนัสจากแผนงาน6ฮนเ่นะเขาลงพื้นที่ S1 S2 e ซอยกันนี้หับรายวันจ่ายผวดผวดเลยในระบบของ BP อาซนไฟตาอันนี้คือการจ่ายเงินการหับเงินโอเคเนาะสันเนาะอันนี้คือเขาใจตรงนี้สนเพแผงกรตลาของเขาแนะนำแบบมีโหลดเนาะทันจดสแตมออกเปน็นระบบจ่ายเงินน่มีจุสองระบบเนาะมีระบบรายวันกับรายอาทิต เนาะย่อยๆฟังระบบไลฟวัดน,นี่เปิดบินหรือว่าลงทะเบียนหันซีรั่ยหันสิบบาทได้สบู่สามกอนกับสุดรขูดมือต่างๆเนาะหล้างเย็นแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือต้องเป็นวีไอพีทุกคนเนาะท่านเน,นนนาะอัี้คืองันไลฟ์วัดเด้อก็คือสะสมคะแนนให้ได้หารอยคะแนนนั่นแหละเนาะมีโปรโมชั่นเซ็ตได้ได้โดปรไว้กับเสียเขาสื่อเซ็ตนั่นเนาะให้เขาเป็นวีไอพีไว้สุดๆเลยส่วนไลฟอาทิตย์ก็เปิดพังงานเนาะเปิดพังงานก็คือ อยู่ที่สองเสาหาคะแนนเนานะสื่อส,สบูส่ซิปแถมหาก็ได้หรือสื่อกาแฟนหนึ่งกองก็สามารถเปิดพังงานพังลายัปบะระดได้แต่ว่าเมื่อเปิดพังงานแล้วต้องสะสมให้ครบสองลอยหาซิปคะแนนเอสวีเนาะส,สื่อกาแฟซิปกองหรือสื่อน้ำมันรำข่าวสองกองก็แล้วแต่อันนี้พังรหัสจ้าจะเป็นสีเหลืองเนาะและอันนี้ขึ้นมาครบสองลอยหาซิปคะแนนเอสเวีสม,สมิตน้าที่ทุกคนเฮ็ดสองอันนี้ อันนี้ท่านเข้าใจเนาะเขาจะย่ำไปเรื่อยเพื่อให้นเขา้เขาใจไปบอกต่อขึนนนนนน้นว่าแผนเงินแผนเงินนี่ขึ้นว่าแผนเงินพอเขาไปเอาสียว่าแผนสามแผนอยู่ทศศาสตร์เนฟังนี่แหละมือนี้นี่เพื่อให้ท่านเก็บใส่ในความจำแหละเพื่อสื่อสารต่อเนาะก็คือแผนเงินเขามีอยู่สองระบบเนาะระบบรายวันเนาะก็คือให้เป็นวีไพีส่วนระบบรายสัป,ปดาห์รายอาทิตย์ให้เป็นสองหลักหันสิบเป็นวีนี่สรุปเลยว่าฟังใส่นี่เป็นแผนเงินใส่ท่านเชื่อไปเลยก็ได้ ฟังไสนี่แผนเงินใส่คือว่าแผนรายวันเป็นแอคทีฟบินคำหมายไว้ยังเฮาแอคเฮาแอคทีฟเ v e h o จังได้เงินตัวนี้ลุยงานนํากันลงพื้นที่นํากันใจเป็นมือเป็นมือเป็นมือตามระบบงานคือว่าบริษัทพาเฮ็ดบ่ต้องเป็นห่วงนี่คือว่าแผนเงินใส่ <c oughs> เงินใส่ก็คุ้มบ่ได้ได้หลายอยู่ได้ <c oughs> ได้หลายอยู่เดอ้อจัดแต่ละมือและแผนบริหารน,นี่รายสัปดาห์นี่คือน่าเพื่อว่าแผนเงินเก็บเนอะเจือไปเรื่อไปบอกไปเด้อมีแผนเงินใส่กับแผนเงินเก็บ แต่แผนเงินเก็บจะจ่ใจเป็นรายอาทิตเนาะทุกๆวันพุธถ้าเขาต้องการเด็กเบิกเป็นแผนแพสซีฟอินคอมฉะนั้นรายได้เขาขกคือกระเพืมขยันเนี่ยขยันรายได้ลายขยันหน่อยได้หน่อย,อยตามผลงานแต่ว่าฟังแผนเงินวันนี่เป็นเงินใสฟังแผนเงินนี่เนาะรายสัป,ปดาห์เนี่เป็นเงินเก็บฉะนั้นเขาเหตุแบ่งสองส่วนในการเขื่อนโอเคเนาะให้ท่านเข้าใจประมาณนี้เออฉะนั้น นอกกับท่านพ่อใดกระบวนการขับเคลื่อนตะ,ะมือบนันในหกเอ็ดการประสมบว่าจะเป็น s หนึ่ง s สอง s สาม s สี่ s ห้าทุก s ที่บริษัทผ้าเคลื่อนท่านได้เงินเบิดจากทุกๆก,กิจกรรมนี่เพลิดเพล่าจะเป็นยังสี <c oughs> ทุกๆก,กิจกรรมนี่มีเงื่อนเข้ามาอีกใดต่างหาจากก็เป็นจ้าภาพจากก็เป็นวิทยากรเนาะทุกๆก,กิจกรรมทุกท่านที่ท่านเขาห่วงงานต่างๆเนาะจะมีเงื่อนให้มีค่าน้ำผ้าใหา้มีสินค้าฟรีให้ ทุกทุกทุกกิจกรรมใน6กเอ็ดทันจือ่อรถอันนี้คือรายได้ต่างหากรายได้ต่างหากทุกท่านเด้อรายได้ต่างหากนอกจากแผนธุรกิจเนาะฉะนั้นทุกทุกกิจกรรมที่ขับเคลื่อนร่วมกันก็นคือท่านจะมีรายได้นั่นเองอันนี้คือจากของเพจเบิ้งเล่าโอเคเนาะเคลียร์เนาะตัวน,นี้เนาะโอเคอ้าวโอเคทุกท่านฉะนั้นมาเบิ่งทุกท่านนี่คือแผนแผนงานร่วมที่เขาอยากสื่อสารให้ฟังเห็นทุกท่านเนาะ สม,มาชิกเนะมมาะส,สมาชิกสมัครอยู่ในเพจของเรา,านี่กท่านแผนรายวันเนาะสมัครสี่ร้อยสิบบาทนั้นแผนเงินใส่นั่นเนาะสมัครมาแล้วเนะาะก็จะได้ค่าแนะนำหาสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสมัครซื้อๆก็ได้หาสิบเปอร์เซ็นต์นี่ท่านเข้าใจเลยแหละแนะนำมาจากคนกระตามเนาะเขาเปิดรหัสก็ไดสองร้อยสี่ห้าบาทต่อคนเนาะคุณเอารายวันตามนี้นี่เขาเข้าใจอยู่แล้วอันนี้เด้อมีเพื่อนไม่มดได้บ่นไดมีเพื่อนไม่พอมไดมีเพื่อนไม่พอมเด้อนี่เด้อแต่เราแข้งเบิ้งเด้อไปบอกเขาเติม สมัครกันนะพาไปสมัครเนาะนอกจากจะได้คา่าแนะนั่แล้วพ่ะท่านพ่อก็คือสมัครซื่อๆนนะี่นะเนาะสมัครกซื้อมีรหัสซื่อๆนี่เนาะยังถ่าว่ามีรหัสแล้ยวทามีพังบริหารหาสิบเอ็ดวีอันนี้หมายความว่าจะได้ปราสญสันหมายความว่าถ้าเขาสมาัครเสีย์สิบบาทแล้วเขามีพังบริหารหาสิบเอ็ดวีแสดงว่าได้พังเพชรเมืองเราบรทษันมีคะแนนแต่พังของแสงสาร์วุ้งมีหาสิบเอ็ดวีนะเข้าใจเนาะถ่ายแบบนี้นี่เขาจะมีผลประโยชน์เพิ่มเข้ามาได คือจได้คาลิกิทธิ์คาแนะนำหาสิบเปอร์เซ็นต์เด้ออันนี้เพิ่มให้ไหมเพิ่มให้ไหมเด้อเพิ่มให้ไหมโดยแหละเตรียมงานลงงานรอบนี้ก็แม่นหายบม่มีรถเขาสมัครซื้อก็ได้อสมัครเสียสิบบาทแล้วแต่ว่าซื้อพังบริหารหาสิบคะแนนเอสบีชื่อกาแฟสองกองก็แล้วแต่ยังก็แล้วแต่น่ะแล้วเขาจะมีสิทธิ์ได้จากซมาชิกเลยโดยที่เขาบทันมีคะแนนยังเลยก็ได้เกิน่าส่งเสริมส่งเสริมให้ทุกคนได้สมัครมากโดยง่ายแต่ก็มีเป่า หาสิบเปอร์เซ็นต์ไหมก็ว่าจะได้แบบนี้ตัวอย่างคือถ้าเขาสมาัครมาแล้วเขาเป็นเมมเบอร์ซื้อนะเป็นสมาชิกแต่บ่า้มีหาสิบเอสวีได้ให้มีหาสิบเอสวีคือให้มีพังบริหารหาสิบคะแนนเพชรเมืองลาวมีสูญคะแนนกับ,บ่เป็นิยังและเวลาเขาแนะน,น้ำแถวหนึ่งแถวสองแถวสามท่าทีถามาเนาะถ้าแถวหนึ่งซุมบริษัทเขาซื้อเลงเซียมครูหนึ่งปุ๊บเขาสื้อหลพันหนึ่งก็หาสิบบาทเข้าใจเนาะแต่ถามว่าแต่ถามว่าบ,บ่มีหาสิบเอสวีเนี่ยเขาจะบริหารตัวนี้ได้เขาต้องเป็นวีพีก่อนจังไรผ่านมานะ แต่อันนี้แม่นให้โอกาสเขาเพิ่มเติมคือให้เขาเป็นเมมเบอร์สี่ร้อยสิบบาทแหละและ้วการสื่อพังบริหารใส่หาสิบคะแนนนี่นะถ้าเขาแนะนำคะแนนพีวีเขาใส่หาสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเขาแนะนำเลี้ยงเสียมเน,นี่ยคูนึงเขาจะได้พันนึงเาหาสิบบาทต่อตัวคูสำหรับซัมมาซิกสืส้อๆบอกท่านเป็นวีพีกระได้ทุกท่ัดอันนี้คือจุดดีของหลอบที่เขาจะเดินหลอบนี่ขึ้นไปเด้อแม่นคูไหนตามนี่โหลดมาท่าไรคูนหนตามนั่นเลยอันนี้คือบอกถึงซัมมาซิกที่มีพังบริหารหาสิบเอ็ดวี โอ,โ,ออโอเคเนาะเตเนาะขอใจเตยเนาะโอเคถามขาใจยังมือโอเคนียังมือโอเคนําไม่เด้ออยาใครใโอเคอ่าที่นี้ถ้าเป็น v i p บางเด้อถ้าเป็น v i p นี้เนาะเขาใส่อหแพนแล้วันนะครับคาลิคซิตอยู่สองหลาสิบเปอร์เซ็นถ้าบ่เป็น v i p ได้หาสิบเอ่ถาถ้าว่าเขาเป็นซัมมอิกซือแหละกับมีพังบริหารนนะนะแต่ถ้าว่าเขาเป็น v i p แล้วเขาใส่สองหลาเร์เนาะคือเขาซื้อยังก็ตามบริหารซะ สมาชิกเขาสื่อ,อยังกระตามกะเขาแต่เขาเป็น v ีพีเนาะก็เอาสมาชิกเขาสื่อจักคะแนนกระตามเอามาคูณ2องรเลยเนาะสิซื่อ,อยังกระตามบสิเลียดเนาะสิซื่อ,อความงามสิซื่อ,อสุขภาพสิซื่ออาหารเสริมยังกระตามเอาคะแนนพิลีม,มื่คุณสองร้อยาสิบเปอได้เลยอันนี้คือบ่าถึงส่วนของ v ีพแล้วเนะาะถามว่าในน้ำเล้งเซียมนี่เนาะค่ากระตลาดมันจะสูงเพราะมันมีค่าขวดนั่นแหละแต่เขาเป็น v ีพแล้วสิเนาะเขาไปในน้ำตรงนี้นี่ หฮงได้สูงเนาะปะมาณนี้เนาะคือว่าขข่ขงโอเคโอเคท่านเนาะอันนี้เขาใจนอตตัวนี้เนาะไม่ว่าถ้าเขาในน้ำเลงเซียมนี้เขาจะมีคากระตาที่สูงถ้าเขาเป็นวีพี่ล้วเขาในนำ้ำไผ่มะสือกระตามเนาะเขากระสีได้คูหนึ่งพันสิบบาทถ้าเขาเป็นวีพี่เนาะ พันหนึ่งกับ2องอหาสิบบาท